ครับสวัสดีครับนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ หลานสอพ่วงข้างยโสธรนะครับ ก็นานๆทีได้ ว่างๆแล้วก็จัดถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ที่เห็นเงียบๆก็ ยุ่งนะครับ อยู่ยุ่งยุ่งส่งงานอยู่นะครับ เพราะว่าเป็น ทำพ่วงข้าง ส่งอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าก็เลยไม่ค่อยมีเวลา ที่จะอัปเดตคลิปวิดีโอลง YouTube เท่าไหร่ครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ก็จะมาส่งงานครับ เป็นตัวพ่วงข้างตัวร้อย ยาวร้อยสิบนะครับ กว้างข้างใน เจ็ดสิบนะครับ พอดีก็ว่างๆก็เลยมีเวลาถ่ายวิดีโอ นะครับ ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็ยังทำพ่วงข้างเหมือนเดิมนะครับ ที่เห็นเงียบๆอยู่ก็ <laughs> ผลิตงานอยู่เรื่อยๆครับ และ นะครับ เดี๋ยวเนี่ยครับอยู่ข้างหลังผมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ชมนะครับก็เป็นพ่วงข้างชาวบ้านนะครับ ที่เขา มาให้ผมทำให้นะครับ สเปคงานเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่แหละครับเป็นมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยนะครับ ร้อยเอสนะครับ ก็ตามสเปคลูกค้าที่ ให้ให้ผมทำให้นะครับ ก็คือเป็นเขาเขาเน้นเป็นเหล็ก เหล็กหนานะครับ เหล็กหนาสุดก็เป็นแป๊บประปาปลายเกลียวนะครับ คาดน้ำเงินนะครับเนี่ยครับ ที่ผมทำให้ก็ สไตล์สอพ่วงข้างก็เช่นเคยครับ ก็ ข้างล่างเป็นเหล็กหกหุนนะครับ เนี่ยครับ ตัวตัวฐานข้างล่าง ข้างล่างนะครับ เป็นหกหุน ส่วนตัวคอกด้านบนนะครับนี่ครับ คอกด้านบนก็จะไล่เป็นสี่หุนนะครับ ตัวนี้เหล็กหนาไม่ต้องห่วงครับ ส่วนมากที่ทนไม่ทนก็จะอยู่ ที่ผมทำมานะครับ ก็จะอยู่ตัวข้างล่างครับ ตัวข้างล่างเลยครับ ตัวรับน้ำหนักครับ นี่เลยครับ ส่วนตัวข้างบนก็จะ ถ้าถ้าลูกค้าไม่ได้เอาอะไรไปพาดตรงนี้แล้วมันมัน มันก็จะไม่ไม่ค่อยมี เขาเรียกอะไรนะ ไม่ไม่ค่อยได้รับน้ำหนักเท่าไหร่ครับ ส่วนส่วนตัวที่รับน้ำหนักจริง ๆ ก็คือตัวที่จะทนไม่ทนก็คือจะเป็นตัวข้างล่างนะครับ นี่เลยครับ ลักษณะที่ผม ผมทำนะครับ พร้อมพร้อมต่อให้นะครับ ตัวนี้ก็ราคาบ้านๆชาวบ้านกันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นสวิงอาร์ม น่าจะเป็นของเทน่านะครับ ลูกค้าตัวนี้ลูกค้าหามาเองนะครับ ลูกค้าก็ให้ใส่เป็นสามโช้คให้นะครับ โช้คนี้เป็นโช้คเดิมนะครับ นี่ครับ โช้คเดิมมาจาก มามากับตัว สวิงอาร์มนะครับ แล้วก็ลูกค้าให้ใส่เป็นหูโช้คให้เป็น สี่ตัวนะครับ ก็เผื่ออนาคตลูกค้าจะใส่เพิ่มอีกคู่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็รับน้ำหนักได้ดีนะครับ ผมว่า ลูกค้าจะไปเข็นถ่านนะครับ นี่เลยครับ ก็สวยไม่สวยก็ฝากติชมนะครับ ตัวนี้ก็เน้นใช้งานบรรทุกหนักนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูความหนาของเหล็กครับ นี่เลยครับ ตัวนี้จะหนาพิเศษนะครับ เป็นแป๊บประปาน้ำเงินนะครับ นี่ครับ หนา หนา หนาครับ ตัว ตัวนี้ก็ น้ำเงินเหมือนกัน ตัวคอกข้างบนนะครับ น้ำเงินทั้งเส้นนะครับ เอ่อ เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจหรือว่า <laughs> ยังไงนะครับ เห็นลงคลิปก็อาจ อาจจะอยากทราบราคานะครับ ตัวนี้นะครับก็ รวม รวมเบ็ดเสร็จนะครับ ที่ทำอยู่ จะตกอยู่ประมาณสี่ สี่พันห้านะครับ ก็ ก็แล้วแต่ชุดล้อนะครับ ถ้าเป็นชุดล้อแบบนี้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าหามาเองนะครับ ตัว ตัวชุดล้อนะครับ แต่ถ้าเป็นสเปคของผมจะเป็น สวิงอาร์มเป็นเหล็กรางนะครับ สวิงอาร์มทำเองเหล็กรางอย่างหนาเลยครับ แล้วก็ล้อนี้จะเป็นล้อซี่ ล้อซี่ลวดนะครับ ล้อซี่ลวด ยางเป็นยางเก่านะครับ ยางนอกเก่ายางในใหม่ อ่า ไม่รวมโช้คตัวที่สามนะครับ ก็อยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับ ถ้าจะเป็นสเปคนี้น่าจะ ห้าพัน ครับ เพราะ เพราะว่าเป็นยางใหม่ด้วย ครับ แล้วก็สวิงอาร์มเป็นสวิงอาร์มแท้ ครับ วันนี้ก็จะราคา ราคาสูงขึ้นอีกหน่อยนะครับ ก็เผื่อท่านใดสนใจนะครับ ก็ ทักมาคุยกันได้ครับ หรือว่าจะมี สเปคในใจอยู่ นะครับ สเปคในใจอยู่ ก็ ทักมาสอบถามราคาก่อนได้ครับ ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด สอง สี่ หก เก้า นะครับ ร้านสอพ่วงข้างยโสธรนะครับ ก็ สอบถามได้ครับ หรือว่าอยากเอาเป็นรุ่น เอาไปขายก็มีนะครับ เนี่ยครับ ผมยังเหลือ อ่า ตัวนี้ก็มีพร้อมส่ง อ่า จะจัดส่งแล้วนะครับ อ่า ตัวนี้ไม่พอครับ ลูกค้าต้องการ ยี่สิบ คัน ตัวอยู่ตรงนี้มันน่าจะมี เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มี สิบสาม คันครับ ตอนนี้ก็ รุ่น หกสิบคูณร้อยครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย ครับ ถ้า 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 ถ้าสั่งหลายตัวก็ส่งฟรีนะครับ นี่ครับ เหล็กพร้อมสต็อกทำนะครับ ตัวนี้จะขึ้นงานใหม่ ครับ ตัวนี้ก็เป็นสเปคเป็น เป็นล้อซี่ลวดเหมือน เหมือนที่คลิปก่อนๆที่ถ่ายให้ดูนะครับ เป็นล้อซี่ลวดแล้วก็เหล็ก เหล็กสวิงอาร์มเป็นเหล็กกล่องนะครับ เอ่อ ส่วนที่บอกว่าไม่ทนไม่มีบูทไม่ทน ก็ ก็เห็นคอมเมนต์หนึ่งนะครับ ก็ ก็ขอบคุณนะครับที่คอมเมนต์เข้ามา ผมไปดูลูกค้าที่เขาใส่บรรทุกหญ้านะครับ บรรทุกหญ้าบรรทุกปุ๋ย ลูกค้าใช้ได้ประมาณปีกว่าๆครับก็ก็ยังอยู่สภาพเหมือนเดิม ครับอยู่สภาพเหมือนเดิมอยู่นะครับตัวตัวสวิงอาร์มตัวนี้นะครับ มันมันจะไม่ค่อยเสียเท่าไหร่ครับเพราะว่า มันยืดหยุ่นได้นะครับตัวตัวสวิงอาร์มมันยืดหยุ่นได้เพราะว่ามันมีตัวโช้ครับน้ำหนักครับมัน มันจะไม่ค่อยเสียเท่าไหร่ตัวที่เสียจริงๆก็คือมันจะเป็น อ่าตัวที่ผมว่าเมื่อกี้ครับตัวตัวฐานข้างล่างข้างล่างนะครับ ถ้าถ้าใช้ไปนานๆหน่อยเพราะว่า แต่ว่า เนี่ยครับตัวฐานข้างล่าง ถ้าใช้ไปนานๆมันก็จะมีเป็นฉีกเป็นอะไรก็เป็นตามธรรมดาของของเหล็กนะครับก็แล้วแต่เกรดนะครับ อ่าแล้วแต่เกรดนะครับก็มันก็อยู่ที่ราคาด้วยครับ เพราะว่ามัน ราคาอะไรครับพี่ราคาอะไรครับลูกค้ามันเป็น ตัวตัวแปรนะครับ <laughs> ก็ใครมองหาสเปคพิเศษนะครับก็ มาได้ครับ ตอนนี้ก็ใช้งานดีนะครับรุ่นรุ่นขายดีทั่วไปนะครับ ก็ ขายดีเหมือนกันครับ อ่าผมมีตัวหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้เอาออกมาถ่ายให้ดูเลย ตัวนี้เป็น มันรกหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นตะแกรงด้านข้างนะครับยาวยาวร้อยสิบ ยาวร้อยสิบนะครับเปิดท้ายได้กว้างหกสิบห้านะครับ ตัวนี้ผมเอาถ้าถ้าลูกค้าคนไหนสนใจพร้อมชุดล้อนะครับตัวนี้เป็นโช้คใหม่นะครับโช้คใหม่ยังไม่ได้แกะนะครับเนี่ย มันมันรกๆหน่อยนะครับมันอยู่ข้างในมันเหลือตัวเดียวนะครับถ้าใครสนใจนะครับตัวนี้อยู่ เอา ไปเลยนะครับถ้าคนไหนพร้อมโอนนะครับ สี่พันห้าร้อย ครับพร้อมส่งเลยครับตัวนี้ปกติขายอยู่พร้อมส่ง ห้าพันห้าร้อย นะครับตัวตัวตะแกรงข้างนะครับ นี่ครับ เฉพาะตะแกรงก็หลายตังค์อยู่นะครับ นี่ครับตะแกรงข้างทั้งคันนะครับรอบรอบไปหมดเลยนะครับไม่ไม่มีเฉพาะพื้นนะครับพื้นเป็นเหล็กแบน ครับตัวนี้ย้ำนะครับ สี่พันห้าร้อย พร้อมจัดส่งนะครับใครพร้อมโอนก็ทักมาเลยครับตัวนี้ครับเหลืออยู่คันเดียวนะครับ เหลืออยู่คันเดียวครับ ส่วนส่วนรุ่นรุ่นที่ขายดีอยู่ทั่วไปก็เยอะครับเยอะ ตอนนี้กำลังขึ้นงานใหม่ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเหล็กที่ผมทำนะครับมัน มันก็ทนอยู่นะครับ ที่ที่ใช้นะครับ นี่อะไรครับ เป็นเหล็กซิงค์กาวาไนท์นะครับ เป็นตัวคาดเหลืองเลยนะครับ นี่ครับความหนาก็เป็นเกรดเริ่มต้นแล้วครับ ความหนาประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า มิล ไม่เกินนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ ก็ทนอยู่นะครับ เพราะว่าผมผมแก้จากชุดชุดก่อนๆนะครับ ผมจะดัดเหล็กรอบรอบมาเลยนะครับ ผมแก้จากชุดก่อนที่เชื่อมต่อๆกันนะครับ มันจะ มันจะขาดเร็ว ส่วนมากมันจะขาดอยู่ตรงมุมนี้ครับ ถ้าถ้าเรา ตัดเชื่อม เชื่อมกัน ผมก็เลยแก้ไขโดยโดยที่ดัดรอบไปเลยครับนี่ครับ ดัดรอบไปเลย ก็มีเชื่อมอยู่ตรงนู้นครับ แล้วก็ตรงข้างหลัง นะครับ ตัวนี้แก้งาน ครับที่ที่ผมทำก่อนๆสองสามปีก่อน เนี่ยเนี่ยผมให้ดู รุ่นรุ่นเก่า นี่ครับโครงข้างล่างเห็นไหมครับ ตอนนี้มันจะมาเชื่อมตรงนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมตรงนี้ แล้วก็เชื่อมตรงนี้ ส่วนที่ทำใหม่เลยครับ ดัดรอบมาเลยครับ รับประกันครับทนแน่นอนครับ ไม่มี ถ้าจะบอกว่าไม่มีขาดก็ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวช่างจะบอก เดี๋ยวจะว่าช่างโกหกอีก ครับ มันก็ขาดได้ครับ แต่ว่าก็ทนทนกว่าเดิมครับ รับประกันทนกว่าเดิมแน่นอน นะครับ ใครสนใจแบบไหน หรือว่าอะไรตัวไหน หรือว่าจะเป็นโช้ค นะครับ ก็ทักมาได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับ ผู้ชมที่ติดตามนะครับสำหรับร้านสอพ่วงข้างก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกคำติชมนะครับ จะอยู่ได้ก็ อยู่กับลูกค้าแหละครับ ที่ ให้ คำติชมมาช่างก็เป็น คน ผลิตแล้วก็แก้ไขตาม ตามที่ลูกค้าใช้งาน นะครับ ก็ติชมเข้ามาได้ครับ เพื่อ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ สนใจก็ทักมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ อ่าครับผมขอบคุณมากๆครับ